เปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสองเป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงนี้ซึ่งเป็นการต่อต้านโครงการคนละครึ่งเฟสที่มีความสำคัญแก่ประชาชนก่อนที่เราจะลงลังเลกันว่าจะเข้าร่วมโครงการนี้หรือไม่มาดูว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่ควรรู้ก่อนเข้าไปลงทะเบียนกันเลย โครงการคนละครึ่งเฟสสองจะเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และคาดว่าจะเริ่มใช้จ่ายเงินในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นการต่อต้านโครงการคนละครึ่งเฟสที่มีความสำคัญแก่ประชาชนที่เป็นการช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับประชาชนที่เข้าเงื่อนไขซึ่งในโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งได้มีการจ่ายเงินเป็นรูปแบบครึ่งหนึ่งหรือครึ่งเฟสและในโครงการครึ่งเฟสสองจะมีการเติมเงินให้คนละเท่าไรก็ตามที่รัฐบาลพิจารณาและมีการเตรียมดำเนินการควบคู่กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ในโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งได้มีการใช้จ่ายเงินเป็นรูปแบบครึ่งหนึ่งซึ่งมีการใช้จ่ายแล้ว สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทแบ่งเป็นรัฐร่วมจ่าย สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทและประชาชนร่วมจ่าย สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการมากถึง เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดร้อย รายและประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ก็มีจำนวนมากถึง แปดแสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่ รายซึ่งเป็นจำนวนที่สูงมากและแสดงถึงความสำคัญของโครงการนี้ต่อประชาชน สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสองกระทรวงการคลังกำลังพิจารณารายละเอียดว่าจะเติมเงินให้คนละเท่าไหร่ซึ่งจะพิจารณาจากแหล่งเงินที่นำมาใช้แต่เบื้องต้นคาดว่าจะเติมเงินให้อีกไม่เกินคนละ สี่พัน บาทซึ่งจะจัดสรรตามสัดส่วนเดิมคือผู้เสียภาษีและผู้ไม่อยู่ในระบบภาษีซึ่งเป็นเงื่อนไขที่สำคัญและอาจจะเป็นปัญหาที่ต้องพิจารณากันอย่างละเอียด นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทะเบียนและคุณสมบัติของผู้ที่สามารถลงทะเบียนได้ซึ่งมีเงื่อนไขว่า เป็นผู้มีสัญชาติไทย มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน มีบัตรประจำตัวประชาชน ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลของกระทรวงการคลัง ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในโครงการของรัฐ สำหรับผู้ที่สนใจลงทะเบียนยังมีขั้นตอนการติดตั้งแอปเป๋าตังและลงทะเบียนคนละครึ่งที่มีขั้นตอนการติดตั้งและลงทะเบียนอย่างละเอียด นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการร้านค้าคนละครึ่ง พลัส ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาความรู้ทักษะสำหรับร้านค้าที่จะให้การสนับสนุนเงินเพื่อกระตุ้นและจูงใจให้ร้านค้าพัฒนาธุรกิจของตนเองซึ่งมีสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับเช่นไรก็ต้องพิจารณากันอย่างละเอียด สำหรับร้านค้าที่สนใจเข้าร่วมโครงการยังมีคุณสมบัติและเงื่อนไขที่ต้องพิจารณาก่อนเข้าร่วมซึ่งมีไทม์ไลน์ระยะเวลาดำเนินการที่กำหนดไว้ด้วย โครงการคนละครึ่งเฟสสองจะเป็นโครงการที่มีความสำคัญและมีผลกระทบต่อประชาชนอย่างมากซึ่งเป็นการช่วยเหลือค่าครองชีพและพัฒนาความรู้ทักษะสำหรับประชาชนแต่ก็มีเงื่อนไขและข้อจำกัดต่างๆที่ต้องพิจารณากันอย่างละเอียดก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการนี้มาพิจารณากันว่าจะเข้าร่วมหรือไม่กับโครงการคนละครึ่งเฟสสองที่มีความสำคัญแก่ประชาชนนี้